ตั้งใจหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเราเนะจะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายปรับท่านั่งให้ถูกส่วนขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดี เลือลนลอยไ้ตัวงเราจะได้เดินได้สะดวกจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะแล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียวนะจ๊ะทิ้งทุกอย่างคือคลายความผูกพัน จากคนส,สัตว์สิงของเรื่องของทางโลกโลกโลกภายนอกเหมือนเราไม่เคยเจอมาก่อนเลยอย่างนั้นนะจ๊ะต้างทิ้งทุกอย่างเลยใจจะได้เก่งเกลี้ยงต้องฝึกให้ติดเป็นอุปนิสัยนะจ๊ะ ฝึกให้คุ้นในการปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งพอถึงวันสำคัญที่สุดในชีวิตของเราเนี่ยเราจะได้ทำเป็นใจจะได้กลิ้งกลี้นแล้วก็ นึกถึงบุญทุกบุญที่เราดำผ่านมาโดยเริ่มต้นจากบุญที่เรานึกได้อย่างง่ายๆแล้วก็นึกทีไรก็ปลืม้มนึกทีไรก็มีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจทุกครั้ง ซึ่งใหม่ๆก็จะเป็นการนึกคิดระดับความนึกคิดแล้วก็ให้ทําซ้ำๆนึกไปเรื่อยๆใจจะได้เบิกบานแช่มชื่นสะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ใจจะได้ชุ่มชุ่มนะจ๊ะเนี๋ยวบนที่เรานึกแล้วปลิ่มก็จะไปดึงโดดบนต่างๆที่เราทำผ่านมาแต่เราลืมไปแล้วนะเนี๋ยวนึกไม่ออกหรือนึกออกแต่ยังไม่ปลื้ม ในช่วงเวลานั้นนะจ้าบุญแรกนี่แหละจะทำให้ไปดึงโดดบุญหล่อน,นั้นมาเชื่อมดิูนย์กลางกายตาที่เจ็ดเป็นดวงบนใสๆ แจะในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนั้นเป็นดวงบนใสๆเมื่อปีติสุขหลอเลี้ยงใจเต็มที่นะจ๊ะมันจะเห็นเป็นภาพขึ้นมาเป็นดวงบนใสๆแต่ว่าถ้าหากเรายังทำได้แค่ในระดับความคิดก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ อายตนะที่ละเอียดมันก็จะไปดึงดูดกันมาอยู่แล้วเนี่ยฝึกอย่างเนี้ยบ่อยๆซ้ำๆใจจะได้ค่อยๆนิ่งๆน,นุ่มๆใสๆเยน็ยนๆต้องค่อยๆนึกค่อยๆค,ค,คิดนะจ๊ะ อย่างผ่อนคลายต้องสบายต้องผ่อนคลายใจต้องเย็นเย็นได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนให้ทำใจสบายๆอย่างนี้นะยจ้ะ จะทำให้เรานึกถึงบริกรรมมาในมิตรหรือภาพทางใจซึ่งเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราเนี่ยได้ง่ายจะเป็นดวงใสๆจะเป็นองค์พระใสๆใสจะเป็นเด็กคณหลวงปู่พระผู้ปรามา ใสๆใสยอย่างใดอย่างหนึ่งนเนี่ยจะก็จะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆนึกใหม่ๆอย่างไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรจะเป็นเน้นภาพนะจ๊ะ อย่าไปเค้นึกเพื่อไม่ให้ใจฟุ้งไปคิดเรื่องอื่นเท่านั้นแหละเพื่อเปลี่ยนเรื่องคิดนนกคิดเรื่องที่จะทำให้ใจเราบริสุทธิ์สูงสง่งเพราะนั้นใหม่ๆก็จะเป็นเพียงแค่ความรู้สึกว่ามีสิ่งที่เราคิดนั่นอยู่ในกลางกาย อย่กลางท้องของเรานะจ๊ะจะรู้สึกว่าเป็นดวงกลมๆบ้างรู้สึกความมีองค์พระอยู่ในกลางท้องบ้างหรืรู้สึกว่ามีพระเดวหลุงปู่ตั้งสมาธิกลางท้อง,องเราบ้าง แค่ว่ามีความรู้สึกอย่างนี้ได้นะจ๊ะแล้วใจไม่ฟุ้งแล้วก็เรากําความสำเร็จไปแล้ว200%รเอร์ซเลยเลาะจากจุดตรงนี้นะจ๊ะจากความรู้สึกว่ามีอยู่นี้แหละถ้าเราค่อยๆประคองไปเรื่อยๆให้ต่อเนื่อง ให้ความรู้สึกว่ามีสิ่งเหล่านั้นอยู่กลางกายของเราอย่างต่อเนื่องอย่างสบายอกสบายใจผ่อนคลายถ้าทำได้อย่างนี้แล้วก็เดี๋ยวไม่ใช่ใจก็จะค่อยๆละเอียดอ่อนลำบนลำไมไปเอง เราจะประกอบบริกรรมภาวนาช่วยด้วยก็ได้ภาวนาสัมมาอรังสัมมาอรังสัมมาอรังภาวนาไปเท่าที่ใจอยากจะภาวนาจากวะไหนอยากหยุดใจนิ่งใจเฉย ไม่อยากภาวนาเราก็ไม่ต้องภาวนานะครับวางใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆพอเราทำใจเย็นๆได้อย่างนี้นความรู้สึกว่ามีสิ่งที่เรานึกนั้นอยู่กลางท้องของเรามันก็จะค่อยๆละเอียด ไปเรื่อยๆค่อยๆสั่งสมความชัดเจนเพิ่มขึ้นเองเมื่อใจเราเย็นๆจะค่อยๆขึ้นมาเองหรืออย่างน้อยก็เกิดอารมณ์ที่โล่งโปร่งเบาสบายอย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน คือเราสามารถนำใจกลับไว้สู่ภายในได้อย่างง่ายๆมอวางไว้ในกลางท้องได้โดยไม่คำนึงถึงลูกในตานตัวนี้ก็เป็นความอัศจรรย์ทีเดียวเป็นรางวัลสำหรับผู้ที่ประกอบความเพียร จะโล,งล่งโปร่งเบาสบายความสบายก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเ,เองถาภาพกับชัดขึ้นมาเองแม้ไม่มีภาพความโล,ล่งโปร่งเบาสบายก็หนาแน่นเพิ่มขึ้นจนกระทั่งเราไม่อยากจะเอาใจไปไว้ที่ไหนเลย อยากจะหยุดใจนิ่งอย่างเดียวนะ่ะตรงกลางพราะมันชุ่มชื่นใจใจมันก็จะใสสเย็นๆแม้อย่างไม่เห็นอะไรก็ต้องฉันทะก็เริ่มก่อทั่วคือความรักในการนั่งสมาธิจะค่อยๆเกิดขึ้น ถูกสั่งสมเงินไปทีละเล็กทีละน้อยเพราะนั่งแล้วมันสบายทั้งร่างกายและจิตใจไม่ได้กังวลว่าจะเห็นแล้วไม่เห็นถึงตรงน,นี้เราก็มีชัยชนะเกินกว่าครึ่งแล้วก็รักษาความรู้สึกที่ดีนิดไปเรื่อยๆใจก็จะยิ่งชุ่ม แช่อิ่มอยู่ในความปีติสุขอ่นอนๆไปก่อนโล่งโปร่งเบาสบายไปเรื่อยๆกระทั่งตัวขยายคือความรู้สึกว่าตัวเรามันโตขึ้นก็เดิมขยาย ไม่เป็นมวลแข็งๆต่เหมือนเป็นคล้ายๆลูกโปง่งที่ถูกเป่าลมเข้าไปละมังคยายาออกไปเรื่อยๆเหมือนมันจุด้วยอันุแห่งความสุขความบริสุทธิ์ที่มากขึ้นไปเรื่อยๆถ้าเราทำเฉยๆนะจ๊ะ ใจใจนั่งยิ้มยิ้มสบายสบายนิ่งๆนิ่งนุ่มๆนุมจะถึงจุดหนึ่งที่ตัวมันหายไปเนี่ยเหมือนเราไม่มีร่างกายเลยคลายร่างกายกระลืนไปกับบรรยากากศลืนไปเลยภายในก็เป็นโลรงลง ความมืดภายในจะถูกกระจัดออกไปอย่างนะ่าอัศจรรย์เดียวคือใจยิ่งใสย,ยิ่งบริสุทธิ์ความสว่างก็ค่อยๆเกิดขึ้นเหมือนรุ่งอรุณแห่งสันติสุขภายในความสว่างเหมือนยามเช้า ตอนที่ห้าในฤดูร้อนเงนินละจะสว่างขึ้นเองทีละเล็กทีละน,อน้อยหน้าที่ของเราคือ,อยังต้องทำใจนิ่งนิ่งนุมน่มนมเบาเบานอนทำเฉยเฉยกระทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ยิ่งเราทำใจนิ่งนุ่มเบาๆนานๆใช้้ชๆแสงสว่างก็ยิ่งมาเพิ่มขึ้นหนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆความสว่างก็ค่อยๆเกิดขึ้นมาพร้อมกับปีติสุขที่หล่อเลี้ยงใจกายก็สงบร่มงับ ใจก็สงบร่มงับเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นด้วยตัวของเราเองยกล้ๆธาตุแห่งความบริสุทธิ์ได้แทรกซึมเข้ามาในใจและเรายอมรับว่าใจเราเกลี้ยงบริสุทธิ์แตกต่างจากที่เราเคยเป็น เมื่อความสว่างผ่านก้ามาในใจเราอะใจเราก็ยิ่งใสยิ่งสะอาดยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งสูงส่งไปเรื่อยๆจนกรทั่งเราอยากจะอยู่กับความสว่างนี้ไปน,น,นานๆเป็นนิรันดีเดียวอยากอยู่นิ่งๆน,นุ่มๆน,นานๆ นิ่งนุ่มไปนานๆนนไปเรื่อยๆธาตุแห่งความรู้สึกก็เพิ่มโบนกันไปเรื่อยๆความสว่างก็มาเข้ามาเข้าเป็นไปตามขั้นตอนและความสว่างนี่แหละจะทำให้เกิดการเห็นภายในเกิดใจจะเคลื่อนก็ไปสู่ภายใน บางคนก็เคลื่อนเร็วบ้างบางคนก็ค่อยๆไปแบบสมูทอย่างนั้นบางทีก็พลวดพลาดแต่อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้ทำเฉยๆนิ่งๆอย่าไปฝืนประสบะการณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนั้นน่ย เดี๋ยวเราจะเจอสิ่งอัศจรรย์ที่มีอยู่ภายในใช่มันจะคลื่นกข้ไปหรือหล่นลงไปหรือท่าแห่งความบริสุภายในดึงและดูดเราลงไปข้างในถึงตอนนี้จะไปตกใจนะจ๊ะอย่าไปกลัวทำใจ ทำเฉยๆใจเป็นกลางกลาพอถึงจุดถูกส่วนก็วุบเห็นดวงใสๆล่อยึ้นมาเลยดวงนี้จะแตกต่างจากดวงที่เรานุกคิดในตอนต้นแม้กลมเหมือนกันแต่สภาวะอารมณ์เราจะแตกต่าง ความรู้สึกแตกต่างจากกันมากมายนึกถึงดวงตอนแรกเนี่ยใจเรามันยังไม่สุขไม่ทุกข์แต่ถ้าตั้งใจมากมันก็จะมีทุกข์นิดนแต่พอถึงจุดในใจละเอียดอ่อนแล้วมันวดวงลอยกันมาเลย ตรงนี้แหละสำคัญที่เดียวต้องฝึกทําให้ได้ได้แล้วก็ต้องทำซ้ำซ้ำซ้ำที่ภาษาบาลีกาพาพา็ว่าภาวิจาภพาหุลีกตาทําซ้ำซ้ำทำบ่อยๆทําหนึ่งๆทําจนกว่าจะคล่องถ้าตรงนี้คล่องแล้วอะไรแล้วก ง่งยหยุดใจแรกที่ะสำคัญมากมากต้องทำให้เป็นเงินพยยาามวันนี้เลยจ้ะรับระคอใจให้นิ่งนิ่งนมนมไปเรื่อยๆสำหรับผู้ที่มาใหม่ส่วนพวกที่มาเป็นประจำอยู่แล้วก็ ทำจำใจในสิ่งที่ตัวเขาถึงนะจ๊ะจะถึงดวงถึงกายถึงองค์พระแล้วก็เน่งนุ่มเบาสบายไปเรื่อยๆนะจ๊ะให้ใจใสๆใจเย็นยนทำจนกว่าจะคล่องจะชำนาญแล้วเดี๋ยวเราจะได้ศึกษาเรื่อรู้กันต่อไปต่างคนต่างนั่งกันไปเงยียบๆนะจ๊ะ